นี่ครับ อ่า ผู้เพิ่นกำลังเก็บผักบุ้ง เก็บผักไปกินครับ เพราะว่าช่วงนี้ยุคโควิดกำลังระบาดนะ ต้องหาอยู่หากิน ผักนางอ่างหญ้าเนี่ยต้องเพียบ ถ้าบ่เก็บก็บ่ได้กินแลง นี่ล่ะแนวกินแลงพี่น้องครับเด้อ นี่เขาเอิ้นว่าผักปลอดสารพิษ แต่ว่าจักแม่นนาไผ คันเขาเจ้าจับก็คือสองคนนี่แหละครับ อ่า <laughs> นี่วิถีชีวิตของคนอีสาน แต่ว่าบ่ใครได้มาหานี่ปานใด คันบ่ ว่าไงว่าอยู่ในช่วงยุคโควิดกำลังระบาดก็ต้อง นี่แหละฮะ ต้องหาผักบุ้ง หาผัก ผักหยังอีกผักหนึ่ง ผักอีโจกบ่ ผักตบชวาก็กินได้ครับ ช่วงนี้กินเบิด แม้กระทั่งสานี่ก็บ่มีปลาละ อ่า เอามันเยอะๆ เยอะๆ อันได้กินสี่ครัวห้าครัว ได้กินสี่มื้อห้ามื้อพร้อมพุ้นน่ะ เงินห้าพันก็บ่ได้ได้ดอกครับพี่น้องเด้อ ก็เลยต้องได้มาหาเก็บผักบุ้งแถวนี้ล่ะกินซะก่อน ขี้เขียวขี้บงนี่ โอ้ เป็นได้ พอไป บ่พอง่ายครับ เอารถปิกอัพมาใส่ <laughs> เรียบร้อยแล้ว อ่า
มี มีแม่เพิ่งอยู่นี่
อืม อันนี้ครับ วิถีชีวิตของคนอีสาน สำหรับคนที่ตกงานต้องหาอยู่หากินนำ หาผักนางอ่างหญ้าไปกิน กับแจ่วกับจูก็ดีได้ พอได้ประทังชีวิตไปแต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่เขาเอิ้นว่าผักบุ้ง ผักตบ อ่า มื้อแลงก็สิไปตำจูตำแจ่วกินไป คนเขาเจ้ารวยเขาเจ้าก็ไปหากินพิซซ่า สั่งพิซซ่านำแกร็บฟู้ด แกร็บฟู้ด ไลน์แมนไปซั่น แต่ว่าซุมนี้สั่งบ่ได้ บ่มีเงินสั่ง อ่า ครับ เอาแค่นี้นะครับเด้อ